สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Fuyuki เอง แล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดตัวกันในฐานะ VTuber นะครับผม เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ 3 2 1 เริ่มกันเลย สวัสดีเนี่ยนี่คือ VTuber แมวฟูยูเนียนเองเนี่ย ยังไงก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ เฮ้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 ทำไมกูกระพริบตาบ่อยจัง ก็ยังไงก็ต้องขอ Happy April Fool Days ด้วยนะครับผม ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมอยากมาแกล้งกันเล่นๆครับผมแต่ว่า ถ้าจะให้มาลงแค่นี้เนี่ยมันก็ไอ้ทำไมกูกระพริบตาบ่อยจังวะ ก็ถ้าจะให้มา แกล้งกันแค่นี้เนี่ยมันไม่เนียนนะครับเพราะว่าคลิปมันน้อยไปผมก็เลย มี gameplay เวลาใช้ไอ้เจ้าโปรแกรม อย่างเงี้ยที่มันขยับหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมมาเล่นเกม Apex นะครับผมยังไงก็มาดูกันได้นะครับผมโอเค
บวกก็มาเลยฮะ
คุณโดนัทสวัสดีผู้ชมทั้งหมด180คนตอนนี้หน่อย
โอ้โหเข้ามาเร็วกันยัง
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ได้ไรไม่ได้ไร
สวัสดีครับ
ผมดื่มน้ำมัน
เข้ามาครับสวัสดีครับ เขาออกเขาทหารใช่ไหมทหาร
เฮ้ย
อ้าว
เป็นไงล่ะวะ
โอ้แบก แบกแบกต้องแบกแล้ว
ผมบอกแล้วว่า ผมอะ ของจริง ผมมาแบกตาเนี้ย เฮ้ย Yeah I can use that บินไปเลย โอ้ไกลยังเลย
คุณ Fuyuki คิดจะไป collab กับใครไหมฮะ
ไม่ถึง collab อะไรล่ะครับ
collab แบบทำคลิปกับ ใคร
ผมไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่มีเพื่อนเนี่ยครับ
โอ้โห
<laughs> เพื่อนที่แบบ
คำพูดอย่างแตกเลยอะ
เฮ้ยมีรถมาว่ะ ไปส่งหน่อยแท็กซี่ ไปส่ง shotgun bolt
Fuyuki ชอบแมลงไหมฮะ ชอบแมลงไหม พวกแมลง
ก็เฉยๆนะครับก็ไม่ได้ ชอบอะไรมากแล้วก็ไม่ได้เกลียดนะครับผม
ชอบรู้จักด้วงกว่างไหมไม่ค่อยได้จะรู้จักกันแหละด้วงกว่าง
ด้วงรู้จักครับผม เฮ้ยตอนเด็กๆผมเคย เลี้ยงด้วงเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยมี ไหนอะ
โอชาเบรุวะโคโคมาเดะ
อยู่นี่
คุโซ ทาโอส อยู่ไหนวะ
อยู่บ้านเนี้ย ทิศ200ทิศ 285
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้ยตายตายตาย
ผม
มันจะมาซ้ำผม ดื่มน้ำแป๊บ
มีหลาดยีนอะไรกันแน่
I can win this thing with one eye closed, or both eyes closed. Hell, I don't even have to show up. Reckless and full of wrecks. Let's go.
เฮ้ย ผมเป็น jump master ด้วยเหรอเนี่ย
คุณ Fuyuki ลองโดดมาสิฮะ เลือกเลย
ได้ครับ
ที่ใกล้ที่สุดก็ดีนะเนี่ย
เอาบอนไซแล้วกัน ผมชอบ ผมอยากปลูกต้น
บันไซ
บอนไซ มีคนลงป่ะ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอะ
เฮ้ยผมสัมผัสได้ ไม่มีไม่มีไม่มี
สัมผัสได้
<laughs>
สัมผัสได้ว่าน่าจะมี
ไม่มี <laughs> เฮ้ยตรงนี้มี flatline ไม่มีละ
เกาะ
มีป่ะ ไม่มีนะ
ไม่มีครับ แต่ไม่แน่ข้างหน้าอาจจะเจอ
โอ้ทำไม frame rate ตกวะ
อุ้ยกระเป๋าอะ
ขอบพระคุณ อย่างสูง อ้าวเชี่ย
อ้าว
เพื่อน
Backpack here. Level 1.
I'm sorry สีดา ผมเล่น Flatline ดีกว่า
Evo shield here.
ผมเชื่อใน กระสุนเขียว
ผมเชื่อว่าคุณนี้จะพาผมที่หนึ่ง
ไม่
อาจจะ
ไม่เชื่อผมเหรอ ไม่เชื่อในตัวผมเหรอ
เชื่อทั้งคู่แหละ
อ๋อ
เชื่อในตัวทีมอะ
อ๋อ พูดได้ดีนี่ ทำไมผมรู้สึกว่า ปิงมันแปลกๆวะ
รู้สึกว่า frame rate จะตกทั้งเซิร์ฟเลยหรือเปล่า
มันเหมือนกับแบบ เหมือนเซิร์ฟเน่าๆอ่ะ เหมือนมันหนืดๆอ่ะ
Shotgun bolt here.
หรือผมรู้สึกไปคนเดียววะ เหมือนกับรู้สึกว่าชอบ เขาแล้วแบบ เรารู้สึกไปคนเดียวว่าเขาก็ชอบเราอ่ะ
อันนี้เล่นมุกแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณ Fuyuki เดี๋ยวคนที่ใช่ก็มาหาเองครับ
คนที่ใช่ทำไมไม่ใช่คนที่ชอบ ทำไมผมเล่นอะไรได้บาดใจ
ก็ดีกว่าคนที่ชอบ ก็ดีกว่าคนที่ชอบ ไม่ใช่คนที่ใช่อืม
<laughs>
ต่อได้ไงวะเนี่ย
ทำไมมัน โซแซดจังเลย
ช่องฟูยูแซด
Energy ammo here.
มันกำลังขึ้นมา
Sniper ammo here. Reloading.
โอ้ย Fuyuki ร่วง
You got bamboozled.
And they're hitting me. All right, just relax. I got everything.
อื้อหือ เราเป็นเป้านิ่งด้วยแหละ